บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
การ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
พี่ผู้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวเล่ากรรม โดยผ่านสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SBB TV 999 ค่ะ พบกับดิฉันกัลยารัตน์แก้วนาคค่ะ
ค่ะดิฉัน Navaporn Supingklud ค่ะ
ค่ะ และกมลชนกแก้วนาคหรือน้องเจค่ะ
ค่ะในวันนี้ก็ถือว่าครบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครบ3ค่ะ
ค่ะ รายการบอกกล่าวเล่ากรรมจะเป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านได้เล่าประสบการณ์ชีวิตจริง เพื่อเป็นธรรมทานให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ
ค่ะถ้าท่านใดนะคะจะโทรศัพท์เข้ามานะคะซึ่งวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เนี่ยจุดประสงค์ของรายการวันนี้เลยนะคะต้องการให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ไกลๆไม่สามารถที่จะมาในงานมุทิตาสการะ
ค่ะ
งานบูชาครูบูรพาจารย์บิดามารดานะคะท่านต้องการที่จะมุทิตาหลวงพ่อสนองกตปุญโญยังไงนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาเลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 024430342 ค่ะตามหน้าจอเลยนะคะ 024430342 ค่ะนักการคะงานมุทิตาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจัดกันมานานหรือยังคะ
โอ้ ตั้งแต่เริ่มน้ามาอยู่ที่นี่ที่บางไผ่เนี่ยปี 22นะ
ปี 22 คนนั้นยังไม่เกิด
ปี 22
หนูยังไม่เกิดเลย
คนนี้เกิด 29
<laughs>
29 ก็
ค่ะ
มีมุทิตาทุกปี
เหรอฮะ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์มาทุกปี แล้วก็พร้อมกับศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้มาโดยตลอด แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกัน
อืม
โดยเฉพาะทั้งประชาชนทั้งคนที่มาปฏิบัติธรรม แล้วก็โรงทาน
ค่ะ ทวีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี
ทวีเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ทั่วประเทศแล้วก็มากันก็เหมือนกับว่าดีใจที่ว่าถึงช่วงมุทิตาสักการะ โดยเฉพาะเราก็มาพอยินดีกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านก็เป็นผู้ให้ตลอด แล้วก็ได้
อืม
ให้ทั้งธรรมะให้ทั้งต้องเรียกว่าทั้งชีวิตทุกๆอย่างให้กับ
ค่ะ
ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่เดือดร้อนที่ทุกข์มา
อืม
กลับบ้านก็สบายใจกันแหละถ้าพูดถึงง่าย
คือ ถึงแม้จะไม่ได้มายังวัดสังฆทานหลายๆคนเนี่ยได้รับสื่อของวัดสังฆทานไม่ว่าจะเป็นวิทยุ
ๆค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
โทรทัศน์
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยใจฟื้นขึ้นแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ต
ใช่ อืม
ค่ะแต่
่างๆเนี่ย
ค่ะแต่ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่ก่อนปีใหม่ไทยก็ได้มาทำบุญ
ค่ะ จ้ะ
งานมุทิตาหลวงพ่อก่อนด้วย
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะเราก็จริงๆในเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการแสดงความกตัญญูเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เหมาะเจาะจริงๆหลวงพ่อสนองท่านเกิดวันที่5 เมษายนตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2487
ค่ะ
ขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ปีว่าโอ้โหจำแม่นเลยคือตอนแรกเนี่ยนึกว่าหลวงพ่อขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
6 ค่ำหลวงพ่อบอกไปเปิดปฏิทิน100
อืม
ปีดูซิเช็ค
ค่ะ
หลวงพ่อว่าหลวงพ่อ 13 ค่ำนะ
<laughs>
<laughs> จริงๆของท่าน
ค่ะ
13 ค่ำ
13 คาบหลวงพ่อจำ
ปีนี้
แล้วก็
แม่น
เป็นอะไรที่ หลวงพ่อบอกว่าสุพรรณเนี่ยปกติไม่เคยมีลูกเห็บ
ค่ะ
อืม
ตกกันเป๊กเป๊กเป๊กลงมาใช่ไหมคนก็ไปหยิบมาก็เป็นก้อนน้ำแข็งอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
คือคนในบ้านก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
จะทำยังไงคือลูกคนนี้ก็ท่านเนี่ยจริงๆท่านมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยอยู่9คนท่านเป็นคนที่7
อืม จ้ะจ้ะ
ท่านบอกคนที่7นี่เหนื่อยจัง <laughs>
<laughs>
แต่ก็ท่านก็สร้างบุญบารมีค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะค่ะค่ะ
พอเขาเก็บมาพอนั่นมาก็รีบหาพาน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คงจะสมัยนั้นผู้ไม่แน่ใจจะเป็นตกหรือเป็นพานอะไรเนี่ย
อืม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 
มารับ
อืม
ก็บอกคนนี้ต้องเป็นคนมีบุญแน่ๆ
แต่เป็นช่วง มุทิตาเนี่ย น้ามีความรู้สึกว่าเราดีใจที่ครูบาอาจารย์ ได้มีอายุยืนต่อไปแล้วเวลาเราไปกราบเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปมุทิตาท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
พูดอะไรอย่างจะน้ำตาไหลนะ
น้ำตาไหล
เพราะว่าพอไปถึงจะไปกราบท่านเนี่ยนะ คือมันทำอะไรไม่ถูกไงคือมันซึ้งใจไงซึ้งในใจเราอย่างเงี้ย ไปกราบเนี่ยไปร้องไห้ข้างหน้าเลยนะมีอยู่ปีนึงเนี่ย
อืม
ร้องไห้อยู่จนไม่รู้ สักพักหนึ่งอ่ะถึงจะไหว้ท่านถึงจะ เอาดอกไม้ถวายท่านอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความรู้สึกว่า ท่านให้เราทั้งหมดทั้งใจอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องให้ท่านทั้งใจเหมือนกัน
แต่นาก็เป็นอะไรที่แบบทำให้วัดสังฆทานยังทุ่มใจเหมือนกัน
ก็เต็มที่อยู่แล้ว
ที่ผู้เห็น การทำงานของ
<coughs> เต็มที่ค่ะ
นาการเหมือนกัน นะคะถึงแม้ในขณะนี้เนี่ยคือด้วยร่างกายหรืออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
คือหลวงพ่อสนองท่านก็กำลังฝ่าฟันแต่หลวงพ่อสนองเนี่ยในชีวิตของท่านเนี่ย
ค่ะ
มีการต่อสู้กับอุปสรรคที่ค่อนข้างแรงในชีวิตเยอะไม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นกระดูกหลังแตก
ค่ะ
อืม
หรือแม้แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านไปอยู่ถ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ ท่านเคยเล่าให้ฟังที่ถ้ำกระเปาะและเป็นมาลาเรีย
อืม
คนอื่นเนี่ยไปโรงพยาบาลกัน
อืม
ค่ะ
ท่านบอกท่านอยู่2 ปีท่านไม่เป็นอ่ะ
อืม
อยู่ๆพอญาติโยมหรือมีคนตามมาพระตามมา
อืม
ค่ะ
ไม่รู้เกิดแพ้กันอีท่าไหน
อืม
ยุ
อืม
งมันทำให้เกิดแล้วทำให้ท่านติดขึ้นมา
ค่ะค่ะ
เวทนามากท่านบอกมันขึ้นสมองอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ท่านไม่ฉันยาไม่ไปโรงพยาบาลนะ
ค่ะค่ะ
ท่านสามารถใช้สมาธิในการ
ค่ะ
ใช่ธรรมะโอสถแน่นอน
รักษาตัวเอง หลายๆเรื่องและแม้แต่ล่าสุดที่เยอรมัน
แน่นอน ค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนักจริงๆพี่พูดได้เลยว่าพอพี่ฟังอาการเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ทางด้านนี้เนี่ยนะ
อืม
ถามว่าวิกฤตมาก
อืม
แต่ท่านฝ่าได้อย่างเหลือเชื่อ
ค่ะค่ะ อืม
พี่พูดได้เลยว่าอาการของท่านถ้าไปอยู่ในมือหมอนะ
อืม
ท่านเสียชีวิต ท่านมรณภาพแน่
อืม อืม
แต่ท่านน่ะ ด้วยบารมีของท่านนะท่านจะใช้อุเบกขาท่านจะเรียกว่าเป็นอุเบกขานะแต่พี่ว่าสมาธิในการตั้งมั่นของท่านสามารถที่จะ
อืม ใช่ใช่
รักษาตัวท่านเองได้อย่างไม่น่าเชื่อ
รักษาตัวท่านเองได้แล้วก็ คือเรื่องธรรมโอสถนี่ต้องเรียกเป็นอัศจรรย์นะถ้าคนได้ปฏิบัติแล้วจะรู้ว่ามีจริง
นักกันเนี่ยพิสูจน์ได้กับตัวเองเลย
คือหลายๆเรื่องหลายๆเรื่อง คือถึงว่านะถึงเชื่อคือการปฏิบัติเนี่ยเราเชื่ออยู่แล้วไงเราเชื่อเต็มที่แล้วก็เวลาเราปฏิบัติหรือว่าเรามีความทุกข์กายทุกข์ใจหรืออะไรก็แล้วแต่มันคลายได้แล้วมันพ้นได้ มันพ้นได้แต่ว่าเราต้องตั้งมั่นจริงๆนะเราต้อง
ค่ะ
หมายถึงว่าการปฏิบัติของเราต้องเด็ดเดี่ยวเราไปกลัวไม่ได้คือการปฏิบัติเนี่ยคุณ
อ๋อ
ทำมาคือหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยกำลังปฏิบัติอยู่แล้วแต่ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
จะทำได้แค่ไหนแต่ขอให้มั่นใจแล้วก็เดินหน้าอย่างเดียวไม่ต้องไปกลัวอะไร
คือ
ใจอย่างเดียวใจเป็นหนึ่งอย่างเดียวไม่ต้องไปกลัว
ใช่ หลายๆคนเนี่ย
เราทำดีที่สุดไม่ต้องห่วง
หลายๆคนเนี่ยนะคะจะกลัวอะไรก่ลัวความตาย
ใช อืม
ไม่รู้จะตายยังไงคือมันจินตนาการไปก่อนแล้วมันไปสร้างสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้น
อืมอืมอืม ใช่ อืม
ทุกคนเนี่ยจะต้องมีจุดอ่อนทั้งนั้น บางคนก็เป็นที่สมองบางคนเป็นที่หัวใจบางคนเป็นที่ปอดบางคนเป็นที่ตับแล้วแต่ว่าใครจะจุดอ่อนที่บริเวณไหน
อืม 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 อืม
แต่ทุกคนคุณไม่ต้องไปเสียใจหลายๆคนบอกว่าฉันมีโรคอยู่ที่ตัวหลายๆคนจะอย่างนั้นแล้วก็ไปเสียใจทำไมต้องเป็นฉัน
อืม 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 อืม
พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในอภิณหปัจจเวกขณะบอกว่าคนเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่มีใครพ้นไปได้
อืมอืม อืม อืม
มีความเจ็บก็เป็นธรรมดามีใครจะไม่เจ็บมั่งแล้วแน่นอนตาย
อืม อืม
ทุกคนต้องถึงตรงนั้นแน่ๆทุก่คนต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักทุกคนมีกรรมเป็นของของตน
อืม ใช อืม อืม
ถ้าเรายอมรับณจุดนี้ได้
อืม
เราจะมีความสุขและจะไม่มีคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน
อืม คือปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติจนว่ามันไม่กลัวตาย
เนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้
ต้องให้ได้อย่างนี้แล้วก็แต่การภาวนาทานศีลภาวนาต้องทำตลอดชีวิตนะ
ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ต้อง ต้องตลอดชีวิตต่อเนื่องแล้วก็จนตายเช่นกันเพราะตรงนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวพุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละ
ค่ะ
ที่ จะคุ้มครองเราได้
ค่ะ
ที่เราจะเป็นที่พึ่งได้
ค่ะ
สำคัญที่สุดจ้ะ
โดยที่น้าได้พบกับหลวงพ่อสนองสิ่งอะไรที่น้ารู้สึกประทับใจในตัวองค์หลวงพ่อบ้าง
ค่ะ คือความประทับใจเนี่ยมันหลายๆอย่างมันซึมซับกับท่านมาทั้งตลอดชีวิต สมัยก่อนเนี่ยตอนน้องเจยังไม่เกิดเนี่ยคือน้าปฏิบัติมานาน
ค่ะ
ตั้งแต่เราน้องเจนี่สมัยตอนที่ยังไม่เกิดเราก็เข้าวัดกันแล้ว
ค่ะ
ปฏิบัติกันอยู่แล้วแล้วก็ช่วงมุทิตาเนี่ยน้องเจตัวเล็กๆเนี่ยก็ยังมาส่งน้ำหลวงพ่อ คือตอนนั้นหลวงปู่สังวานยังอยู่นะ
เอามาด้วยคือไม่ว่าน้าจะทำบุญอะไรเนี่ยจะมีลูกๆมาด้วย
ก็ต้องเอาลูกเข้ามา ลูกเนี่ยเข้ามาทั้งสองคนเข้ามาหมดทั้งครอบครัวเข้ามาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ลานธรรมเนี่ยนะตอนสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้สบายอย่างนี้มันเป็นทรายหมดเลย
อืม ค่ะ
มันเป็นทรายแบบว่านอนไม่สะดวกแล้วเราก็เอาเสื่อมาปู
ค่ะ
บนทรายเลยนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ฟังธรรมไปลูกสองคน แล้วก็น
<chuckles>
อนกับพื้นไปเลยนอนกับเสื่อแล้วก็เสื่อก็ปูบนทรายอย่างเงี้ย
คือถ้าเขาอยากจะนอนก็นอนแล้วก็ฟังธรรมนะก็ฟังธรรม
ก็นอนก็คือ นั่งกันไปเรื่อยๆพอเขาง่วงเขาก็นอนตรงนั้นเลย
อ้อ
แต่ว่าคนโตเขาก็นอนกันทั้งคู่เพราะว่านั่งกันในระดับหนึ่งแล้ว
ก็เลยอา
แล้วเสร็จแล้วพอถึงจะนอนจริงๆ บางคนก็นอนไม่หลับเพราะเขาไม่ชินไงถ้ามันนอนแบบที่โล่งๆ
ค่ะ ใช
ที่แบ่บว่าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย
ยุงเยอะไหมนะกันสมัยนั้น
เยอะเยอะโอ้โหสมัยก่อนเยอะ
เยอะใช่ไหมคะ
ฮะ แต่เขาก็นอนหลับได้
ค่ะ
เขาบอกนอนเฉยๆก็ไม่เป็นไร
ค่ะ โอ้มาแล้ว
จ้าจ้า
เจ้าประจำของรายการค่ะคุณบุญทัพจากร้อยเอ็ดค่ะ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าววันนี้เรียบเรียงเรื่องครั้งที่แล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
<chuckles> วันนี้มีเรื่องอะไรเล่าต่อคะ
ครับ คือว่าผมจะต้องรีบพูดไวๆเพราะว่า
จ้ะ
เงินน้อยครับ
<chuckles> ค่ะ
มีคำพูดของนักปราชญ์ พูดเอาไว้ว่าพูดมากเสียมากพูดน้อยเสียน้อยไม่พูดไม่เสียนิ่งเสียโพธิสัตว์
ค่ะ
เพราะว่าเงินน้อยก็ต้องรีบพูดครับก่อนอื่นผมก็ต้อง
ค่ะ
ขออวยพรเลยครับอวยพรงานมุทิตาใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลวงพ่อสนองขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงอยู่คู่โลกไปนานๆสืบต่อพระศาสนาไปนานๆเพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ
ค่ะ
ครับฟังอยู่ไหมครับ
ฟังอยู่ค่
ฟังอยู่
ค่ะ
ะ
ค่ะดีใจที่คุณบุญ
ฟังค่ะ
ผมจะพูดเรื่องกรรมของเพื่อนผมครับเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นคน
ทัพมุทิตาหลวงพ่อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาเสียไปข้างนึงครับ
อืม
เขาไปดึงเชือกควายครับ
ค่ะ
เชือกควายที่มันคล้องอยู่กับ รากไม้
ค่ะ
แล้วดึงมาไปผูกตาตัวเอง เสียไปข้างนึง
อืม
วันนั้นนี่ ว่าจะชวนกันไปดูหมอลำพอจะมีงานหมอลำตามบ้านนอก
ค่ะ
แล้วทีนี้ไปเลี้ยงควายวันนั้นก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
แล้วทีนี้กรรมของเขาเนี่ยแต่ที่กรรมของเขานี่ผมไม่รู้นะว่าเกิดจากอะไรมั่งแต่ที่ผมจำได้เป็นเด็กๆนี่ ไปเลี้ยงควายผูกควายไว้แล้วก็จะไปจับตั๊กแตน
ค่ะ
แล้วก็เด็ดขามันแล้วก็เอาไปคั่วกินตอนเย็นๆแล้วเอามาโยนแล้วให้มันบินไปบินไปบินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวไหนไม่บินก็จะเอาหนามแทงตา
โอ้เนี่ยแหละสงสัยใช่ค่ะ
แทงตามันเล่น
ค่ะ
ตามภาษาเด็กครับ
ค่ะ
อืม
เด็กทำไปด้วย
ทำอยู่อย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ ถึงเวลาที่จะกลับบ้านก็ไปถอนหลักควาย แล้วก็ไม่แก้ตรงที่หลักควายออกปล่อยเชือกยาวๆมันเดินเป็นฝูงไปตามถนนนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้ว มันไปคากับรากไม้
อ
แล้วเขาก็
ื
ควายมันก็หยุดแล้วก็ไปดึงมา
ม ค่ะ
แล้วก็ กระเด็นมาถูกตาเสียไปข้างหนึ่ง
โอ้โหเห็นไหม
อืม
อืม
อันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยนะเนี่ยนี่ก็จริงๆแหละก็กรรมชาตินี้อีกอะเนาะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆเนี่ยเป็นการที่แบบไม่รู้อะหรือสนุก
ค่ะ ใช่คะนองคึกคะนอง
หลายๆคนจะอย่างเงี้ยเห็นตาใสๆไม่ได้บางคนน่ะไม่ได้ทำกับตาตั๊กแตนนะปลา
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่ดีๆนะแบบคุณทิมเขาอยากจะรู้ไง
ค่ะ
ว่าตาปลาเนี่ยมันมีสองข้างขอบคุณคุณบุญทัพมากนะคะมีสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าข้างหนึ่งบอดแล้วปลาจะว่ายไปทิศทางยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการทดสอบอย่างนี้แต่ผลสุดท้ายมันจะส่งผลอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
อีกข้างหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือนี่ณชาตินี้เลย
ค่ะ
ใช
ตาได้เสี่ยแล้วเป็นโดนนั่นเลย
ช่วงนี้ช่วงนี้คงต้องพักเบรกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะมาพบกับบอกกล่าวเล่ากรรมในช่วงที่2ค่ะ
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง